ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันในเรื่องของคำสั่ง ในการใช้วงกลมในการเขียนรูปวงกลมนะครับ ซึ่งก็คือคำสั่ง Circle นะครับ มาดูที่ตัวคำสั่งแรกเลยนะครับ คือคำสั่งในการเขียนวงกลม โดยเราจะระบุนะครับ ระหว่างจุดศูนย์กลางกับ point เดี๋ยวเราสร้าง point ไว้ก่อนนะครับ สัก1 point กำหนด point จุดนี้1จุดนะครับ จุดสีแดงให้เป็น point คำสั่งแรกนะครับ จะเป็นคำสั่ง ในการสร้างวงกลมนะครับ โดยที่เราจะกำหนดจุด Center กับ point นะครับ หลังจากเลือกคำสั่งมาแล้วให้เรา เลือก จุด Center หรือจุดศูนย์กลางของวงกลมที่เราต้องการจะสร้างนะครับ คลิก จากนั้นก็ไปคลิกตรง point ที่เราต้องการจะสร้างนะครับตรงนี้คือจุด point ก็คลิกนะครับ สิ้นสุดคำสั่ง ครับเราก็จะได้วงกลมนะครับ โดยเป็นวงกลมที่กำหนดโดยการ สร้างนะครับ จุด Center แล้วก็ จุด point ที่กำหนดไว้ ถ้าเกิดว่าเรารู้ระยะนะครับ ระหว่างจุด Center กับจุด point เนี่ย เราก็สามารถที่จะสร้าง วงกลมครับให้มีขนาดตามที่เราต้องการได้ นะครับ สมมติให้ตรงนี้เป็น point point หนึ่ง ให้นี้เป็นอีก point อีก point หนึ่งนะครับ เนี่ย1 point อันนี้ก็อีก1 point นะครับ เวลาสร้างก็เลือก center point ให้จุดหนึ่งเป็น center จุดหนึ่งเป็น รัศมีของมันไป นะครับ หรือจริงๆเราไม่กำหนด point ให้มันก็ได้นะครับ เราไม่ต้องสร้างจุด point ขึ้นมา เราสามารถเลือกใช้คำสั่งนี้โดยตรงเลยก็ได้นะครับ เลือกคำสั่ง Circle มา เลือกคำสั่ง Center Point จากนั้นให้เรากำหนดจุดศูนย์กลางนะครับ กำหนดจุดศูนย์กลาง คลิกให้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ทีนี้เรามาพิมพ์คำสั่งนะครับ เพื่อหาจุด point ต่อไปของวงกลมได้นะครับ อาจจะใส่เป็น at 100 มุม 0แล้วก็กด enter นะครับ ความหมายของมันก็คือ จากจุด center ที่เรากำหนดมาเนี่ย จุด point จุดถัดไปนะครับ เรากำหนดให้เป็นจุด100มุมศูนย์ซึ่งก็คือจุดตำแหน่งประมาณตรงนี้นะครับ100มุม30จริงๆก็คือตรงนี้นะครับ จริงๆมันจะยึด ที่ตัวระยะซะมากกว่าตัวมุมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสร้างวงกลมโดย ใส่ระยะนะครับ ก็สามารถที่จะ เลือกโดยการพิมพ์ระยะให้มันโดยตรงก็ได้นะครับ เช่นตัวอย่าง ข้างต้นเมื่อกี้ ต่อไปเป็นการสร้างวงกลมนะครับ โดยการกำหนด 2 point นะครับ เดี๋ยวเราลองสร้าง 2 point ขึ้นมาให้ จุดนี้เป็น point แรกนะครับ จุดนี้เป็น point ที่2คำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่ง center แบบ 2 point เลือกคำสั่งมาแล้วนะครับ ให้เราคลิกเลือก point แรก คลิกเลือก point ถัดไปนะครับ แบบนี้ สิ้นสุดคำสั่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้างวงกลมโดยที่เรากำหนด point 2 point นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการสร้างนะ รูปแบบต่อไปนะครับเป็น two point แล้วก็ radius นะครับ ซึ่งสามารถกำหนด radius ได้ด้วย เดี๋ยวสร้าง two point ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ two point สองจุดไว้ก่อน ต่อไปคำสั่ง two point radius เลือกคำสั่ง two point radius ขึ้นมานะครับ ที่คำสั่งนี้จะพิเศษขึ้นมานิดนึงก็คือจะมีตัว radius ให้เราตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ตั้งค่าสมมุติให้เป็นสัก100นะครับ จากนั้นให้เราคลิกจุดแรกที่เราต้องการจะสร้างนะครับ คลิกจุดที่2ทีนี้ก็เลือกนะครับว่าเราจะให้วงกลมเนี่ยมันไปในทิศทางไหน ไปในทิศทางไหนนะครับ ได้2ทิศทางเพราะว่าเรามันถูก fix ด้วย point 2 point นะครับสมมุติเราต้องการจะให้ วงกลมมันไปด้านบนโดย center อยู่ด้านบนเราก็เลือกด้านบนนะครับ ก็ทำการคลิก สิ้นสุดคำสั่งนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ เมื่อกี้ ที่เราสร้างมา ที่มันระบุว่า100นะครับ จริงๆแล้ว100เนี่ยคือระยะของ อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ระยะเส้นผ่าศูนย์กลางนะ เนี่ย 2 point radius นะครับ ไม่ใช่ระยะ radius ตรงนี้ด้วย 100ก็คือระยะไม่ใช่เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ คือระยะ radius วัดระยะ radius ตัวนี้นะครับ ระยะ radius ระหว่างจุด2จุดนี้นะครับ โดยที่เรากำหนด radius กับ100เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ไปที่คำสั่ง Circle โดยใช้ Center เดิมนะโดยใช้ point เดิมนะครับ 2 point radius เดี๋ยวเราลองกำหนด radius เป็น50ไม่แน่ใจว่าจะน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ใช้ point นี้ กับ point นี้เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย radius มันน้อยเกินไปเพราะว่า point เรามันอยู่ห่างกันนะครับ point เรามันอยู่ห่างกัน radius ที่เรากำหนดเนี่ยอาจจะน้อยเกินไป เพราะฉะนั้น กำหนด radius ใหม่นะครับลองให้เป็นสัก200ก็เลือกใหม่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะ พอได้แล้วเราก็เลือกนะครับ ว่าจะให้วงกลมเนี่ยมันไปที่ฝั่งด้านไหนนะครับ ให้ไปฝั่งด้านนี้ ลองวัด radius ดู200นะครับ ตามที่เราต้องการ สร้างเมื่อกี้ อันนี้ปรับ ศูนย์ออกนิดหนึ่งนะครับ รัศมี200นะครับ ข้อควรระวังก็คือ point ของเราเนี่ยบางทีมันอยู่ชิดกัน บางทีมันอยู่ห่างกันนะครับ เราต้องกำหนด ตัว รัศมีตรงเนี้ยให้เหมาะสมกับมันด้วยนะครับ บางทีถ้ามันอยู่ห่างกันเกินไป แต่ว่าเรากำหนดรัศมีมันแค่นิดเดียวนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดเป็นรูปวงกลมได้ เพราะฉะนั้นเราต้อง กำหนดรัศมีตรงนี้ให้เหมาะสมกับระยะห่างของ point ด้วยนะครับ ต่อไปแบบ three point นะครับ จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจากแบบ two point เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเรามี จุดอ้างอิงอยู่3จุด นะครับ ผมสร้างขึ้นมาอยู่3จุด จุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้นะครับ3จุด ก็ใช้คำสั่งสร้างวงกลมแบบ three point นะครับ เลือกจุดอ้างอิง แรก เลือกจุดอ้างอิงที่2จุดอ้างอิงที่3นะครับ มันก็จะได้วงกลมตามจุดอ้างอิงของเรา นะครับ ขนาดก็จะถูก fix ด้วยระยะ point ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ทั้ง3 point นี้ ขอบของวงกลมนะครับ จะไม่ออกนอกเหนือตำแหน่ง point ที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ 3 point ลบออกไปก่อนนะครับ ต่อไปในส่วนของคำสั่ง tangential circle 1 point อันนี้เป็นการสร้างเส้นสัมผัสวงกลม นะครับ วงกลม2วง1จุด เดี๋ยวสร้างจุดขึ้นมา1จุดนะครับ เดี๋ยวลอง ใช้คำสั่ง tangential to circle เดี๋ยวต้องสร้าง two circle ด้วยนะครับ สร้างวงกลมแบบง่ายๆขึ้นมาก่อน มีวงกลม2วงแล้วนะครับ มี point 1 point แล้ว นะครับ เราสามารถเลือกใช้คำสั่งนี้ได้ นะครับ tangential to circle 1 point เลือกคำสั่งขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เราเลือก วงกลมวงแรก คลิกเลือกนะครับ แล้วก็คลิกเลือกวงกลมถัดไป หลังจากนั้นให้เราไปเลือกจุดที่เราจะใช้เป็นจุดอ้างอิงในการสร้าง tangent นะครับ เมื่อกี้ที่เราสร้างจุดขึ้นมาก็คือจุดตำแหน่งตรงนี้ ครับตำแหน่งตรงนี้ก็คลิกนะครับ เห็นไหมว่า พอลากเข้ามา ไอ้ point เมื่อกี้นะครับ มันจะสร้าง วงกลม ตามตำแหน่งที่เราเลือกนะครับ แต่ว่า point เมื่อกี้ point ที่เราสร้างเนี่ยมันอาจจะห่างเกินไปนะครับ ไม่ได้อยู่ใน ตำแหน่งที่มันสามารถสร้างเป็น tangent ได้นะครับ เดี๋ยว กำหนด point หรือเรา ไม่ต้องกำหนดก็ได้นะครับ ไม่ต้องกำหนด point ขึ้นมาก็ได้ เราสามารถใช้ point ที่เราเลือกโดยที่ไม่ต้องตั้งขึ้นมาก็ได้นะครับ คลิกเลือกวงกลม1คลิกเลือกวงกลม2นะครับ แล้วก็กำหนด point ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มันสามารถก่อให้เกิดวงกลม ที่มีการสัมผัสกับวงกลมทั้งสองวงนี้นะครับ นี่อาจจะเป็นวงกลมแบบใหญ่วงกลมแบบเล็กนะครับ หรือจะอยู่ภายในตัวนี้ที่มีการสัมผัส โดยผ่านจุดจุดหนึ่งนะครับ โดยผ่านจุดจุดหนึ่ง โดยผ่านจุดจุดหนึ่ง ครับในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็คลิกเลือกครับสิ้นสุดคำสั่ง แบบนี้นะครับ ก็เป็นคำสั่งที่สร้างวงกลมนะครับมาสัมผัสกับวงกลม2วงหรือว่าส่วนโค้ง2ส่วนโค้ง โดยใช้จุดอ้างอิง1จุดนะครับ ส่วนคำสั่งต่อไปเป็นคำสั่งในการสร้าง จุดสัมผัสกับวงกลม โดยใช้จุดอ้างอิง2จุด นะครับเดี๋ยวสร้างวงกลมขึ้นมา1วงนะครับ ก่อน โดยจุดอ้างอิง2จุด1จุด2จุด เลือกคำสั่ง tangential 2 point เลือก ส่วนโค้งหรือวงกลมของเรานะครับ คลิกเลือกนะครับ จากนั้นให้เราไปเลือกจุดจุดแรก จุดนี้เป็นจุดแรก เลือกจุดที่2นะครับเราก็จะได้วงกลมที่มันสัมผัสกับส่วนโค้งของเรานะครับ เลือกวงกลม เลือกจุดที่สัมผัสจุดแรกจุดที่2เลือก Center นะครับจะให้มันสัมผัสแบบไหนสัมผัสแบบด้านนอกหรือสัมผัสแบบด้านในนะครับ ถ้าสัมผัสแบบด้านนอกก็เลือกคลิกแบบนี้ถ้าสัมผัสแบบด้านในก็คลิกตำแหน่งตรงนี้ นะครับ สมมุติผมเลือกเป็นแบบสัมผัสแบบด้านนอกครับก็คลิก สิ้นสุดคำสั่งนะครับ ESC ออกไปได้ ต่อไปเป็นคำสั่ง tangent to circle แล้วก็สามารถกำหนด radius ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองสร้างวงกลม2วง ผมลบอันเดิมออกไปก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้าง เส้นสัมผัสวงกลม เส้นโค้งสัมผัสวงกลมนะครับ โดยที่เราสามารถที่จะกำหนดรัศมีที่เราต้องการจะสร้างได้ด้วย นะครับ เราเลือก Tangential to Circle อันนี้เป็นรัศมีความโค้งนะครับ ที่เราต้องการจะสร้าง มันก็ต้องกำหนดให้เหมาะสมกับขนาด ส่วนโค้งทั้งสองส่วนโค้งด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าห่างไปชิดไป มันก็อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ ระยะที่เราสร้างก็อาจจะไม่ได้ตอนนี้เราลองกำหนดที่100ดูก่อนนะครับ หลังจากเลือกคำสั่งมาแล้ว Tangential to Circle Radius นะครับกำหนดรัศมี ให้เราคลิกเลือกวงกลมวงแรกนะครับ คลิก จากนั้นก็ไปคลิกเลือกวงกลมวงที่2ระยะมันอาจจะไม่ได้นะครับ ระยะมันอาจจะไม่ได้มันก็เลยไม่ยอมให้เราคลิก ลองเปลี่ยนระยะตรงนี้ดูเป็นสัก200ดูนะครับ คลิกวงที่2ได้แล้วนะครับ เพราะว่าวงกลม2วงที่เราสร้างมามันอาจจะใหญ่เกินไป นะครับ ใหญ่เกินไปพอเรากำหนดรัศมีตัวเนี้ยน้อยเกินไป นะครับ ระยะตรงเนี้ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะสัมผัสกับวงกลมทั้งสองวงได้ นะครับ เราต้องเลือกขนาดวงกลมรัศมีตรงนี้ให้เหมาะสมด้วย อันนี้ผมเลือกที่200นะครับ ก็เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะให้มันสัมผัสที่ตำแหน่งตรงไหน ถ้าต้องการจะให้สัมผัสที่ตำแหน่งตรงนี้ก็คลิกตรงนี้นะครับ หรือจะให้สัมผัสที่ ตำแหน่งตรงนี้ก็คลิกเลือกตรงนี้ได้ครับ มี2ด้านสมมุติต้องการเลือกตรงนี้ก็คลิกนะครับ อันนี้รัศมี200เดี๋ยวเราลองปรับเป็นรัศมีสูงๆดู นะครับ เลือก วงนี้ แล้วก็เลือกอีกวง แบบนี้นะครับรัศมี สูงๆสามารถ ให้มันสัมผัสแบบด้านนอกแบบนี้ได้นะครับ สัมผัสด้านนอกกับตัวหนึ่งสัมผัสด้านในกับตัวหนึ่งแบบนี้ก็ได้ นะครับ สัมผัสด้านนอกตัวหนึ่งด้านในกับตัวหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเรากำหนดรัศมีตรงนี้สูงมากๆนะครับ มันอาจจะให้เรานะครับสมมติ 3,000 อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมว่า มันก็สามารถที่จะให้เราเลือกว่า สิ่งที่เราจะสร้างเนี่ยให้มันสัมผัสแบบด้านในได้นะครับ ก็คือวงกลมทั้งสองวงเนี่ยอยู่ด้านในส่วนโค้งที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้ได้ ครับ อันนี้สัมผัสด้านใน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัศมีที่เราเลือกมามันน้อยหรือมันมากนะครับ เมื่อเทียบกันกับรัศมีความโค้งของ วงกลมที่เราสร้างขึ้นมา ในตอนแรกนะครับ อันนี้เรากำหนดรัศมีที่สูงมากนะครับ มันก็สามารถที่จะ สร้างให้วงกลมทั้งสองวงเนี่ยไปอยู่ ด้านในนะครับ หรือว่าสัมผัสเรียกว่าสัมผัสด้านในได้ นะครับ หรือถ้า รัศมีไม่สูงมาก นะครับ ก็อาจจะเป็นสัมผัส ด้านนอกตัวหนึ่งด้านในตัวหนึ่ง ก็ได้นะครับ คลิกมาดู อันนี้สัมผัสแบบสองวงนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น Tangential 3 Circle นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีวงกลม3วง เราสามารถที่จะสร้าง นะครับ วงกลมมาสัมผัสกับ วงกลมทั้ง3หรือส่วนโค้งทั้ง3นี้ได้โดยใช้คำสั่ง Tangential 3 Circle ครับ เลือกคำสั่งมา จากนั้นก็เลือกวงกลมวงแรกคลิกนะครับ เลือกวงกลมที่2คลิก คลิกไม่โดนนะครับคลิกวงกลมที่2แล้วก็คลิกวงกลมที่3นะครับ เนี่ยมันจะเป็นการสัมผัสวงกลมก็สามารถเลือกได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับ เราจะให้สัมผัส ด้านใน สัมผัสด้านนอกของวงกลมทั้ง3วงแบบนี้ก็ได้ เห็นไหมที่อยู่ด้านในตัวนี้ หรือสัมผัส ด้านนอกตัวหนึ่งด้านในอีก2ตัว นี้ได้นะครับ ได้หลายรูปแบบหรือสัมผัสให้วงกลมทั้ง3อยู่ด้านในของมันทั้งหมดก็ได้ ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราได้ลักษณะที่เราต้องการจะให้ วงกลมมันสัมผัสนะครับ ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการแล้วเราก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ อยากให้มีการสัมผัสในรูปแบบไหน สมมุติว่าเราเลือกในรูปแบบนี้แล้วกันเนี่ยในรูปแบบสัมผัสด้านนอกกับทั้ง3นะครับ ก็คลิกเลือก สิ้นสุดคำสั่งนะครับ หรือถ้าต้องการให้สัมผัสมากกว่านี้นะครับ ให้สัมผัสแบบอื่นด้วยได้ด้วยนะครับ เราก็เลือกคำสั่งใหม่ Tangential 3 Circle เลือกวงกลมที่1เลือกวงกลมที่2 แล้วก็เลือกวงกลมที่3เลือกรูปแบบการสัมผัสแบบใหม่ก็ได้นะครับ อาจจะเลือกให้เป็นแบบนี้ก็ได้แต่ก็คลิกนะครับ ถ้าได้รูปแบบตามที่เราต้องการก็สิ้นสุดคำสั่งกด ESC ออกได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำสั่ง ในการใช้งาน Circle นะครับ ทุกๆรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อกันในคำสั่งถัดไปนะครับในเป็นคำสั่งในการ เขียนส่วนโค้งส่วนอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวจะ <coughs> ดูกันต่อในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ